TOYOTA จดสิทธิบัตรรถเปลี่ยนสีได้แบบกิ้งก่า เอาอย่างนี้เราไม่ต้องแปะสติกเกอร์รถคันนี้สีอะไรแล้วที
ไม่ต้องปิดเลยไม่ต้องปิด
ไม่ต้องแปะละ
ไม่ต้องปิดนะเพราะอันเนี้ยผมว่าทุกวันนี้ผมว่ายังไม่รู้เลยว่ามันสีอะไร
<laughs>
คือเดี๋ยวนะ ข่าวนี้พอขึ้นมาว่า TOYOTA จดสิทธิบัตรเนี่ยหลายๆคนงง
ครับ ครับ เฮ้ย
แล้วทำไมคอนเซปต์ที่เปิดตัวรูปข้างหลังเนี่ยมันเป็นอะไรกับ BMW
BM เขาทำก่อนนะแต่เขาไม่ทันจดเหรอ
คือไม่ใช่พี่คือจริงๆบอกว่าสองค่ายเนี่ยเขาร่วมกันทำครับช่วงนี้ถ้าเกิดสังเกตฮะเทคโนโลยีโนว์ฮาวสองค่ายเนี่ยเขาจะมีการแชร์กันแบ่งกันในหลายๆรุ่น
อ๋อเหรอ เฮ้ย BM อย่าง Z4 ยังใส่เครื่องโตโยต้า
เนี่ยผมจะยกตัวอย่างเลย ฮะ Z4 หรือที่เราเรียก C4 อะไรตั้งแต่ทางโซนที่เรียกชื่อกันนะเจ้าเนี่ยเครื่องก็เรียกว่ามีการแชร์กัน body ก็แชร์กัน
เออ เออ เออ
Z4 เป็นเวอร์ชั่นเปิดประทุน Roadster
อ่าใช่
ส่วน TOYOTA ไปทำอะไรหลังคาแข็งเป็น coupe เนี่ยใน Supra
ซูเปอร์คูเป้
กับแล้วไม่ต้องแปลกใจว่า Supra กับ Z4 เครื่องเดียวกัน
เออ
แรงม้าเหมือนกันระบบขับเคลื่อนคล้ายกันแต่
ฮะ
tune up ไม่เหมือนกัน
ครับ
อะไรอย่างนี้คือเนี่ยเป็นการแลกกันเขาเรียกว่ามีการแลกโน้ตฮาวหลายๆอย่างถ้าคุณผู้ชมสังเกตยุคหนึ่ง BMW เคยพยายามพัฒนาไฮโดรเจน
ครับ
ถ้าเราเห็นในอดีตเมื่อสักประมาณ20กว่าปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็แบบเหมือนพับไปมันไม่รอด
ครับ
ก็พับไปแต่พอเนี่ยยุคที่
ก็
TOYOTA มา develop กับ BMW ในหลายๆรุ่นเนี่ยเราจะเห็นว่า
มาอีกละ
TOYOTA มาพัฒนาไฮโดรเจน
ไฮโดรเจนอีกละ
ไม่ใช่ BM นะแต่เป็น TOYOTA มาทำ
เออ เหมือนเอามาทำต่อ
เหมือนเนี่ยเหมือนมีแรกที่
เออ
BMW อาจจะไม่ชำนาญการทำเครื่องยนต์ไฮบริด
ครับ
แต่ช่วงที่มาเครียกมาแชร์กันกับ TOYOTA เนี่ย BMW มีเครื่องยนต์ไฮบริดโผล่มากหลายรุ่น
เออ
เราเนี่ยที่รุ่นลาดเป็น E ต่อท้ายอ่ะ
แต่ไอ้รถเปลี่ยนสีที่ BM ทำก่อนหน้านี้เนี่ยมันเหมือนสีที่มันเปลี่ยนเนี่ยเหมือนมันเป็นจอ
ครับ
เพราะมันเป็นเทคโนโลยี e-ink มันเหมือนไอ้ตัวผิวนอกสุดของรถเนี่ยมันเป็นจอ
ครับ
แล้วเวลาเปลี่ยนสีอ่ะมันสั่งเปลี่ยนสีได้จากรีโมทเลยโดยการยิงกระแสไฟเข้าไปแล้วก็ไปเปลี่ยนสีมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ของ
ใช่ฮะ
TOYOTA นี่เหมือนเปลี่ยนสีไม่ได้นะแต่เปลี่ยนตามความร้อน
เขาบอกเปลี่ยนเหมือนกับที่เราก่อนหน้านี้เราเคยเห็นในคลิปมีคนเคยทำที่บอกว่าที่มีฝรั่งทำคลิปบอกว่ารถเปลี่ยนสีได้
อ่า เออ
สาดน้ำเย็นเข้าไปแล้วมันสีมันเปลี่ยน
เอออย่างนั้นแหละ
อุณหภูมิ
อ๋อใช้อุณหภูมิ
ฮะแต่ว่าการ
อ่า
control อุณหภูมิเนี่ยยังไม่แน่ชัดว่า ในรถที่จะผลิตออกมาจริงๆเนี่ยที่ TOYOTA จดสิทธิบัตรเนี่ยยังไม่ได้บอกว่ารถจริงแล้วเนี่ยเราจะต่อปลั๊กเอาไว้ให้คุณเปลี่ยนได้ตลอดเวลาไหมหรือยังไงยังไม่รู้แต่ด้วยเทคโนโลยีเนี้ยที่จดสิทธิบัตรไว้เนี่ยคือ
ฮะ ใช่
รถคันนี้ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยน
อ่า
สีก็จะเปลี่ยน
ใช่
คือคุณวิ่งไปที่หนึ่งอุณหภูมิสูงมากสีก็จะปรับอีกสีหนึ่ง
ฮะ แสดงว่าหลักการบนผิวรถเนี่ยเขาไม่ได้ใช้จอแบบ
ครับ
BM ละ
ไม่ใช่ฮะ
เขาใช้สีที่มีคุณสมบัติที่สามารถเปลี่ยนความยาวคลื่นของตัวเองได้
ครับ
เอาตามหลักการของสีนะ
ครับ
ถ้าเราว่าด้วยสีเป็นแสงที่เรามองเห็น
ครับ
แสงเนี่ยมันมีสีต่างกันเนี่ยในตั้งแต่อะไรนะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเนี่ยอันเนี้ยคือสเปกตรัมนะ
ครับ
แล้วที่เรียงกันอย่างเงี้ยเพราะว่ามันคือความยาวคลื่นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ไหมฮะพอมันมีความยาวคลื่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยสีมันก็จะเปลี่ยน
อ่าฮะใช่ครับ
หลักการเดียวกันครับเขาออกแบบสีตัวรถเนี่ยให้มันสามารถเปลี่ยนความยาวคลื่นเมื่ออุณหภูมิมันเปลี่ยนไป
ครับ
อุณหภูมิร้อนขึ้นความยาวคลื่นมันก็จะยืดออกมากขึ้น
อ่า
นะมันก็จะไล่จากม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงไปเลย
ใช่ครับ ก็เขาบอกว่าสามารถแสดง เขาเรียกเทคโนโลยีแสดงสีที่มากถึง32เฉดสี
ฮะ โอ้โห32เลยเหรอ
ถ้านับนะแต่สี
โอ้โหนี่มากกว่าสีรุ้งอีก
ก็ โอ้โหอัดมันผสมมันมีช่วงแบบเปลี่ยนนะช่วงเปลี่ยนผ่านช่วงตาราง
32สีนี่คือ8บิต
ครับ
8 บิตนะทีนี้
อ่าฮะ
แสดงว่ารถคันนี้เนี่ยจอดอยู่ในโชว์รูมเย็นๆติดแอร์
ครับ
รถจะกลายเป็นสีม่วงเลย
ก็ใช่
ไวโอเลตเลย
ก็ฉะนั้นแล้วคุณนี่อุณหภูมิแล้วถามว่าแล้วกลับมาเรื่องเดิมแล้วเราจะปิดยังไงว่ารถคันนี้สีอะไร จะจดทะเบียนยังไงจะติดท้ายบอกอะไร
อันนี้เป็นเรื่องของขนส่งละ
แล้วมันเรื่องของคนก็มีฮะ
ฮะขนส่งก็จะบอกว่าคุณก็ต้องระบุมาให้ถูก
ผม ไม่ถูก แล้วผมไม่ถูกกับสีนี้เนี่ยผมจะทำยังไงที่ผมไม่เอาสีนี้
คนไปจดทะเบียนไปตอนเที่ยงแดดเปรี้ยงๆเลยนะรถสีแดงฉ่ำเลยเพราะว่าแหมความยาวขึ้นเต็มเหยียดเลย
อ่า
รถสีแดงเลยออกอินฟราเรดเลย นะไปถึงปุ๊บ ขนส่งมาจดสีแดง
อ่าฮะ
ตกกลางคืนวิ่งเข้าด่านไหนดูสำเนาหน่อยดิ เอ๊ะรถคุณสีม่วงเนี่ย
บอกรออีกแป๊บเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวเปลี่ยนสีฮะ
รออีกสักแป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยววิ่งไปร้อนๆเนี่ยเดี๋ยวมีโดนอะไรหน่อยนึงวิ่งผ่านร้านไก่ย่างเนี่ยนะฮะมันจะกลายเป็นม่วงน้ำเงิน
ไม่แล้วในเคสคือถ้ามันร้อนไม่เท่าอ่าวรถอะตรงเครื่องยนต์ร้อนกว่าด้านท้ายรถ
เขียว ฮะ เฮ้ยกันชนหลัง
อ่ะหน้ากับหลังอ่ะ
มีท่อไอเสียสมมติเป็นรถน้ำมัน
หน้ากับหลังอย่างนั้นอ่ะ
ตรงกันชนหลังจะกลายเป็นสีเหลือง
คือมันคงเหลื่อมทั้งคันอ่ะผมว่า เทคโนโลยีนี้มันคงจะเป็นเรื่องอะไรจดอีกหน่อยมีฮะผมว่าผมแก้ปัญหาขนส่งแล้ว
ครับ
จดไปเลยครับ Rainbow Color
ง่ายผมเขียนในเล่มทะเบียนเลยสีต่างๆ นะมิน่าในหัวข่าวก็ถึงบอกว่าเปลี่ยนสีได้เหมือนกิ้งก่า
ครับ ก็เป็นสีถูกใจอ่ะอยากอะไรสีนู้นก็เป็นสีนู้นอะไรอย่างเงี้ยอยากสีนี้ก็สีนี้
นะ นี่ นะฮะโอ้เจ๋งเลยนะครับ
ฮะ
รอดูว่าตรงนี้จะออกมาขายกันจริงๆหรือไม่
แล้วใครจะออกก่อนกันด้วยระหว่าง TOYOTA กับ
กับ BM
BM เดี๋ยวจะแลกกันอีกรอบเปล่าไม่รู้
เป็นไปได้
<laughs>